การเล่นทรายในยุคนี้ครับ โอ้โห อาริก้า ดูสิ จับสิ จับทรายสิลูก โอ้ เนี่ยครับมันเป็นทรายครับ โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้มีของใหม่ เอ้ย เดี๋ยวพ่อตัดเองดีกว่าลูก เป็นเขาเรียกว่าเป็นทรายแม่เหล็กครับ ผมก็ไม่เคยรู้รายละเอียดมาก่อน แต่ว่ากล่องอันนี้สั่งมาจากในเน็ตครับ นี่
มันคือทรายไหนอ่ะ
นี่ มี
คือทรายอ่ะอ๋อจะจะ
พวก ที่ปั๊ม
ทรายอยู่นี้ใช่ไหมทราย
นี่ครับมีหลายรูปแบบเลย
ไม่เออทรายอยู่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ มีทรายซื้อเป็นสีน้ำเงินมา
โอ้ยมีสติกเกอร์ด้วย
มีแบบว่าเป็น เอบีซี
ปามีสติกเกอร์ด้วย
ครับ เออมีสติ๊กเกอร์ด้วย
ปา
มีที่ปั๊มลมครับ มีที่ตักทราย มีเหมือนเป็นปราสาท อันนี้เป็นเหมือนขนมครับเค้ก แล้วก็มีธงปักเป็นสติ๊กเกอร์ นี่ครับ เขาให้เป็นกระบะทรายแบบเป่าลมมา แล้วอันนี้คือทราย
นี่
ทรายเป็นสีน้ำเงินครับ หนักอยู่ครับ แม่โบซื้อมากี่โลอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะป๋า
สองโล อันนี้คือ air pump ลูก manual air pump ไหนเดี๋ยวพ่อลองเปิด
แอร์ปั๊มของอะไรอ่ะ
นี่ไงปั๊ม นี่เราต้องใช้ถาด
ไอ้ก็ไอ้ก็ไอ้ก็ของปั๊ม
เหรอ เดี๋ยวนะ ให้ป้าป่าลองดูก่อน มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว do it นี่ครับ โอเคปะเนี่ย อ๋อโอเค โอเค อ่ะนี่ก็อ่ะ อืม
แม่โบ
เอาลิก้าเร็ว
มีแรงแล้ว
พ่อทำให้ดีกว่า
นี่ก็ตาย
ทำไมมันเหมือนมันไม่เข้าเลย
รั่วปะเข้าอยู่นะง่ายพองแล้วน่ะด้านขวา
เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วอันนี้เข้าแน่
ใช้ปากดีกว่าครับ
<laughs> เขาอุตส่าห์ทำมา
What?
อีกนิดนึง
อ้าว
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
กระบะเลย
มันคืออะไร
มันคือกระบะทราย sand tray อ่ามา
What?
อ่า you sit over there
จะเล่นเหรอ
อ่านี่
นะ
อะไรกัน
เขาบอกเป็นทรายแม่เหล็กครับเล่นทีละถุงดีกว่า
นี่ไงไม่เลอะเลย ไม่เลอะมือเลย
นี่ครับ
แล้วก็ใส่นี้ไว้
อืม
อ้าวแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไปเลอะเสื้อหรือเปล่า
ไม่อะ
อืม มันดูแบบว่าเป็น ลักษณะ
ติดมือนิดนิดหน่อยนิดเดียวเห็นไหมเห็นที่เล็บไหมเนี่ยนิดหน่อยเลย
เหมือน ครับ เนี่ยครับผมเพิ่งเคยเห็น วันนั้นไป Toys R Us ก็เล่น
โอเค
เอาอันไหนเอาอันไหน
เลย search ในอินเทอร์เน็ต
แกะหมดเลยนะเอาไหม
search ว่าทราย
เอาทีละอันดิ
ธรรมดาทรายเด็กก็ไม่เจอครับต้องบอกว่าทรายแม่เหล็ก
นี่อันนี้เค้ก นี่เค้ก
เฮ้ย
อันนี้เท่าไหร่นะโบ
ทรายวิทยาศาสตร์หรือทรายแม่เหล็ก
ทรายวิทยาศาสตร์
เอ่อ
จะจะเอา A B C
ร้อยห้าสิบ
ร้อยกว่าบาท
ไหมเอา A B C ไหมเอา
ผมไปซื้อ
A B C ไหม
อาเดีย
A B C
แบบว่าพอหลังจากรู้ก็ทางแม่ลิก้าเขาก็สั่งจากในเน็ตผมก็ซื้อจาก Toys R Us โลหนึ่ง
สองร้อยกว่าบาท
โปรโมชั่นก็สองร้อยกว่าบาท
ตาตานี่
ครับ เนี่ยครับ
ต้องตัดปะ
แล้วเขาก็จะมีอันนี้นี่ปราสาท
เอาเนี่ย
อันนี้ลิก้าอ่ะเปิด เปิดถุง เปิดถุงให้พ่อหน่อย
เนี่ยอะไรเป็นไหม
นี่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 
ได้
แล้วก็มีพวก เอ บี ซี ครับ แล้วก็เล่นเหมือนทรายจริงๆอะครับ เนี่ยเล่นบนถาด <laughs> ก็เป็นแบบว่า
ไหนดูดีสิ
ได้อยู่ครับ สำหรับลูกแบบไปทะเลแล้วแบบเรากลัวแบบทรายมันมีแก้ว มีอะไรแบบทำให้เขาบาดเจ็บได้เราก็ซื้อแบบนี้ให้เขาเล่น นี่ครับ
แล้วเขาก็มีไอ้นี่
ตัวนี้
ครับ
อุปกรณ์เสริมครับถาดอันนี้ครับหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเป็นถาดพลาสติก ผมว่าจะดีกว่า ไอ้ถาดที่เขาให้มาครับ นี่ เราก็ ปั๊ม
นี่
อ๋อ
พัง
นี่ครับ นี่ลิก้ามานี่จึ๊บ
อาป๋า
นี่
มาก็ทำก็ทำก็ทำ
อ่าก็ทำเลย อ่า จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห สวยมากลิก้าเหมือนขนมเลยลูก
<laughs>
โอ้
Cannot eat.
<laughs> มันผมว่าเขาออกแบบดีอะ เนี่ยแบบ
แล้วก็มีมีปูด้วยนะ
อืม มีแบบให้เยอะมาก
แม่
อุปกรณ์แบบเยอะมากๆครับ ลูกเลยชอบครับ
แม่บอกก็แม่บอกก็
ไม่ได้ไปทะเลก็เล่นได้
แม่แม่บอกก็จะทำอะไรให้ดูก็จะทำอะไรให้ดู
จ้า
ก็ทำอะไรให้ดู ก็ทำอะไรให้ดูนะ
จ้า
<laughs>
เอ้ย
ก็จะเอานี้เข้าไปก่อน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ อุ้ยรถลิก้า บิทเทิลปะเนี่ย โอ้โห โอ้ น่าเล่น ไหนๆพูดถึง Toys R Us แล้วครับ
โอ้ยนะ
อันนี้เป็น
โอ้ย
ทรายแม่เหล็กจาก Toys R Us ครับ แม่ลิก้ากำลังแกะให้ ผมซื้อมาสองสี ราคา Toys R Us มันห้าร้อยกว่าบาท
โอ้
แล้วมันก็เซลล์ประมาณครึ่งหนึ่งครับ
มันหล่นนะ
ก็เหลือสองร้อยกว่าบาท
ปลามันหล่นนะ
ไม่เกินสามร้อยครับ
แม่ฉีกเลยได้ไหม
ได้ได้ฉีกไปเลย ฉีกไปเลย
เลโก้ให้มันเป็นเลโก้อะ
<laughs> กล่องกล่องเขาใช้เป็นกล่องเลโก้ ห่อมาให้ครับ เดี๋ยวจะเทียบกันว่าคุณภาพเป็นยังไง ผมว่าน่าจะเหมือนเหมือนกันครับ นี่
Green
นี่เขามาเป็นแพ็คแพ็กเกจเขาจะแบบดูดีครับ นี่ครับ
เอออุ้ยสีเดียวกันเลย
มาดูนี่
ใช่ไหม
เดียวกันนะ
มาดูนี่
สีเดียวกันเลย
มาดูนี่
ใช่
มาดู
สีเดียวกัน
โอเค
มาดู
พีระมิด โอเคสีชมพูเก็บไว้นะ
อันนี้คือ สีเขียว นี่สีเขียวนะครับ กล่องเขาก็ทำมาดี ส่วนที่เราซื้อในอินเทอร์เน็ต
ปะ ปะผสมกันไหมปะ
เขาจะ ทำเป็นแบบนี้
ปะผสมกันไหมผสมกัน
ผสมกันได้เหรอลูก
อ่าเดี๋ยวจะแกะอ่า
ได้ได้ผสมกันได้
เหรอ
ได้จริงได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเอามาไว้ในในถาดถาดนี้ อาริก้าเอาสี blue มาใส่
ไอ้ที่ไม่ใส่
ในในถาดสี blue ก่อน เดี๋ยวป้าป่าจะเอาถาดนี้ใส่กับสีเขียว เนี่ยครับผมว่าคือตัวผมเองอะผมมองว่าเหมือน แต่คราวนี้
โอ้ย
ตอนที่
ไม่ช่วยป๋านะ
เราลองก็ควรที่จะแบบว่า เทียบกันไปเลยแบบจริงจังไปเลย อ้าว อ้าว มาริก้าเอาสีเขียวมานี่ลูก
ได้
ไม่อยากไม่ที่
ที่หิ้ว อ่ะหนูเปิดได้ไหม
หนัก
หนักเหรอลูก
อ่ะแม่เปิดให้มา
อ่ะ
มาแม่เปิดให้
เดี๋ยวเราเอาสีเขียว
อ่าเขามีนี่เซลมาไอเจ
มา โอ้ มีซีล ซีลเหมือนแบบ ปลากระป๋อง
คอฟฟี่เมด Coffee Mate เลย
Coffee Mate
ก่อน
เหมือนไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันอันนี้มันยืดกว่า
เหรอ
อ่าอ่าไปเทกันเอาเอาไม่เอาทรายออกให้หมด
แล้วผสมกันนิดหน่อย อ่ะใช้สีเขียวหน่อยแล้วกัน อืม อันนั้นมันจะ อันนี้มันจะแห้งกว่า พูดง่ายๆ อันนี้ดูแห้ง ดูแห้งกว่า สีที่ซื้อจาก Shopee ดูเปียกกว่า
แต่มันก็ไม่เลอะมือนะ
ไม่เลอะมือเหมือนกัน
อันนี้ทำแบบนี้ไม่ได้
อุ้ย
แค่ อุ้ยแต่ละ so sorry
อืมอืมอืม อันนี้คือแบบว่าเอาทรายวางบนมือ มันก็จะ
ยืดยืด
ยืดยืดหลุดไปจากมือ ส่วนอันนี้ ถ้าจะวางบนมือ
แม่
มันจะไม่ค่อย
แม่บอยก็ทำ water ให้ดูแม่ก็ทำ
เปลี่ยนสภาพ
water ให้ดูนี
จะเปลี่ยนสภาพน้อยก่ ว่าครับ
water มาแล้
อืมมันก็ต่างกันนะ
ว water
ต่างกันนิดนึง แต่ถ้าถามว่ากับราคาแล้วผมว่า ก็ก็ซื้อแบบนี้ให้ลูกเล่นก็ได้อยู่ครับ ลูกก็
water
เล่นได้อยู่
แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้เขาอาจจะแบบปลอดภัยกว่าหรือเปล่า
อืม กับในเน็ตใช่ไหม
อ่า มีกลิ่นไหมมีกลิ่นหน่อยๆไหมสีเขียวมีกลิ่นไหม
ไม่กินเหรอ
หน่อยๆอ่ะหน่อยๆไม่เยอะ
สีเขียว สีเขียวไม่มีกลิ่น
ก็มีแหละหน่อยนึง
แม่มันสีเขียวกิน
กินอะไร
แต่มันดูไม่ยืดครับ
กินกินเหมือนของของกินเลย
เหมือนเหรอ
ใช่ ก็เลยรู้ไหมครับ
ก็ดูแล้วก็พอๆกันครับ
ไปไหนไปไหนไปไหน
เออ
แต่
จะไปไหน
รู้
ว่าของ
เดี๋ยวเดี๋ยวปัดปัดอันนี้ก่อน
อ่าอันนี้อาจจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปปัดให้หมดก่อนเดี๋ยวเดินไปไหนไปไหน
เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับสวัสดีครับ <laughs>
ดูดู ดู